อ่ะสวัสดีค่ะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงทิ้งท้ายลุงพันธุ์นะ
อืม
เลี้ยงก็ให้ไปเลยนะ ไม่ให้อยู่แล้วนะ
อืม
อะไรพี่แอน
ไปยัง
ป้าไทยบ้านบอก
ในรอบหกเดือนเจ็ดเดือนเราได้นั่งกินข้าวด้วยกัน
อืม
ไม่ธรรมดานะ
มาค่ะต่อไป
เจ้าลืม
มามาหลี
โอ้ใจเซ
เจ้าลืมเจ้าลืม เจ้าลืมอะไรของข่อยหรือเปล่า
หืม
เดือนเนี้ย เจ้าลืมแล้วแหละ
ลืม ลืมสิ้น
เจ้าลืมแล้ว
Happy Birthday to you ป่ะ
โอ้พอพูดมาเจ้า เจ้าจำได้เลย
อืม
อืม
โอ้ยมันนานมาแล้วไม่ต้องลืมมาแล้ว
อื
ทิ้งไปเลย
มมันยังอยู่ในเดือนกรกฎา
อืม
แล้วจะเอาอะไร
อืมลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์เอาเรานี่ลำไยให้พวงนึง
อืม
อืม
ให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยความเจ็บจะได้
เอ้า
อืม
ความไข้อย่ามี
ทำใครไม่มีมาจิ้มหน่อยสิ
อืมเอากินกับหมักลำไยเนี่ยกับพ่อเจ้าอ่ะมีสองไม้อ่ะ
ลำไยกินซื่อๆโอ้โหอร่อยมากก็ได้ไปเก็บอะไรอีก
อืม
อ๋อเก็บผัก
ผักแพรว
เก็บผักมากินกับอะไรผักกระป๋องบอก
อะไรคุณพัน
อืม
แซ่บ
แจ่วเขาง่ายๆก็ตำพริก
อ๋อ
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ปลาอย่างนี่
อืม
ปลาอะไรพี่น้อง
ปลากระโดนเอาไม่ใช่
เออมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะค่อยก็จะจะกลับอยู่เจ้าก็จะเพิ่งให้ป่านั้น
กินโดนแท้
กุ้งเนี่ยอยู่ในตู้มันเนาะ
เหลือหลายบ่
หลายเรากระมังหนึงหมด
พูดอะไรน้องไอ้
ย่างกุ้งขึ้น
อยู่นี่บ่หรืออยู่พุ่น
ในน้ำ
ก็เพื่อนมาถามมา
ผู้ใดตามแก้วนี่
อืม
ตามอีกเด้อ
ปดาปดา
พอแล้ว
มันแซ่บ
ตั้งกล้องมา
อือหือผู้ใดทอดเนาะนี่เนาะ
อืม
ทอดมาอีกเด้อมันแซ่บเอ้ยเป็นน้องคู่เลย
อือหือ
อืม
อืม
กินได้กระทั่งกั้ง
หลายมุมหลายมุม
เจ้าก็อยู่นำหมู่ข่อยเบิดมื้อให้หมู่ข่อยถ่ายอยู่นี่เป็นหยัง
เออ
ให้มันครบ10คลิป
ครบสิบคลิปไปเลยไป
อืมถ่ายแล้วแล้วจะเป็นหยัง
ให้อยู่ยัน
ได้แล้วอยู่ให้มันเบิดมื้อให้มันจนได้ถ่ายคลิป 10คลิป
ให้อยู่มดมือก็ยังได้เจอลุงป้าอีกนะ
เมื่อสิไปแล้วบ่ ฮะ
ไปไสก็ยังบ่รู้เลย
เมื่อสิไปแล้วบ่
สิไปไสยังบ่รู้เลย
เห็นส่วนไปบ้านปู่พ่อง
อืมสิไปแล้วหรือเปล่าบ่รู้แล้ว
มันไม่ได้เป็นแบบมือหรอกครับ
เอาของไปให้นะบ่รู้คือกันเดะ
อ้าวเอ็ม กินข้าวกินข้าว
เอาลำไยบ่ม่วน
ครับผมขอบคุณครับผม
กินกับข้าวเด้อ
ครับผม
ขอบคุณลำไยด้วยนะคะ FC
อื้อฮือแซ่บๆเลยลูกใหญ่ๆ
เอ้าทางพุ่นเขาเดินเดินทางมาฮอดตอนใดจ้ะเฮาก็คือสิไปหันไปนี่จ้ะ
เขาบอกว่าจะรีบมา อะไรขัน
บ่แม่นอันไทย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 กกอก
ไม่เท่าย้ำมาแม่มันไก่อ่ะ นะมั้ง
ผู้ใด
พอแล้วเนี่ย
ย่าวะ
เดี๋ยวไปมันทอด
บ่แม่นอันทางเขาที่มาที่มาลำหั่น
ผู้ขยับไป
ไม่ออฟ
เขาสิมาฮอดตอนใดเพิ่นเฮาก็คือสิไปหันไปนี่
นะ ผักอีตู
ที่นอนฝนตกหรือเปล่า
หัวจะคือ
พวกนี้ไทยเอามา
อืม
ปลากระป๋องนี่ดิ
ให้เพิ่น
อืม
เอาได้จานค่ะ เอาจานใส่นี่แล้วบ่
เออผักเป็นแต่แซ่บเนาะ
เออ หมายยังว่ามีถ้วยบ่
อืมตะไคร้ของโปรดลุงพันธุ์เลย
อยู่ในกุละตะลับ
แม่นหายห่วงเลย
เออหายห่วงเลยตะไคร้น่ะ
เออล้างจังดี
อืม
อืม
นี่อันนี้
ผักพริกมีบ่
โว้ยแซ่บ
แซ่บมันแล้วผักอีตูก็แซ่บ
อืม
อืมถ้ามันมีก็ด่าอยู่โว้ยอยากว่าเลยเมา
ตูมซาอุเนี่ยเนาะ
คิดว่ามีรับกิน
อันนี้มันยัง
ตะไคร้
ตะไคร้นั่นแหละ
เออ เอากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
เออแบบนั้นแหละ
โอ้ย
สมุนไพร
เออปลากระป๋องเลยเนี่ย
อืม
มักพริกเดสอะ
อืม
มันพริกมันบ่มี
นี่พริกนี่แหละนี่พริกนี่แหละ
นี่เด้มักพริกนี่
เออ
อืม
ผุนมันอยู่ในสวนผุนมาพริกอะไร
อะไร
อ้าว
อ่า
ในส่วนในไหน
สวนนั่นเลย
วางไว้
เอานึกว่าจะจะกิน
หยิบค่อยไปนิด ขยับเข้ามาหน่อย
เอ้า กินข้าวท่ามกลางสายฝน
มานี่มา
สุดยอดเลย
ส่วนตัว
มานี่มา มามาจำปีจำปีมานี่เร็ว
สุดแล้วนี่ แต่ไม่เป็นไรตกไม่ไม่เยอะ
อืม
เมียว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 ทางนี้
อื
เสียง
ลูก
ม
รถมันจอดอยู่นะ
ทางนี้นะเมียวเมียว
อืม
มีมีมีกิน กินเข้าไปลูก
โอ้ยเผ็ดดิบ่ะ
อ่ะป้าแค่ว่าไม่กินบ่
กินแล้วสองสามคำ
บอก
ข้าวปี
แค่นั้นบอกอันนี้เด่นเขาก็กินผักอีตูลงไป แล้วก็กินหัวจีเครือตามลงไป
อืม
อืม
กระป๋องกระป๋องต้องบริแกง
ตอนท้องให้ล้างเดี๋ยวมา
เห็นพระอีตูแล้วคิดถึงนมจีนเลยเนาะ
เฮ็ดยังไง
โอ้มา
เห็ดฟาง
เห็ดป่ะ
อื้อหือ
เห็ดฟางจ้ะ
จ้าคือมาถ่ายข้างหลังจ้าคือมาถ่ายข้างข้าง
อืมนี่นะ
อืมแอบพายแอบพาย
ไปเฮ็ดหยังพัน
อืม
มันก็เห็นแต่ทางหลัง
แล้วมุมเดียวกันนะ
เราไม่รู้เหรอ เขาจะเอาคนละมุม
อืม
อืม
อืม เออ กินเยอะๆกินเยอะ
ปลาอันนี้ก็แซ่บเด้อนี่ปลาทอดนี่ผู้ใดมีเขียวยำ
ทำแก้วสุดยอดเลย
อืม กรอบเลยอ่ะ
ทอดกรอบเหลือเกิน
อืม ยอดผักบุ้งเราก็บ่ได้แช่น้ำพี่น้อง
อืม
เก็บเครื่องมือปุ๊บ
หือ
จะเก็บเครื่องมือ
ไปเฮ็ดทอรทัศน์ให้ปู่หรือบ่
อืม
อืมเราจะยามลุงบ่อยู่มันจะมักเอาเครื่องเครื่องมือลุงไป
จ้า อะไรไปฮะเอามากินดิบแล้วเห็ดบางอะ
เอามาโชว์
โจโจ
ให้ค่อยเอาไปผัดกินซะไอ้หัวเนี่ย
อืม อืม FC
ปนหน่อยได้หน่อย
คน
ย่างคนนะ
อืม
อืมเอาเลยเนาะ
ทำเคยเจียวกันแล้ว
ถ้าถ้ามันดอกบานๆแบบนี้ตุ้มๆค่อยไม่ชอบเออข้าวกันดีเว้ยอืมกับปลากระป๋อง มันมันฝาดฝาดอร่อยดีนะเออเอาเลย
ผักบุ้งนี่
อืมเอ๊ะโอ้ยโอ้มีการเคี้ยวตั้ง
ขึ้นไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
ขึ้นไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืมเขาอืมอืมเขาที่กระชับแต่ว่า
หวานข้าวกินด้วยกันเลยนะ
อืม
ผู้เฒ่าก็เป็นแนวนั้นแหละคือกันนั่นแหละกับเพื่อนคนกินข้าวน่าสิมี
อืม
เขาอีกปะ
แกงเห็ดสดเนาะอืม
ไม่แกงอืมยกมาอีกก็ได้
ยกเขาไหม เอาบ่
เพราะว่ามันไม่จบ
ข้อยของข้อยข้าวเดียวนะ
อืมมันหอนแล้วจ้ะอ่ะกระดา
อืมใส่ได้
อืมอืมมันหอน
ผักอีตูกินกับขนมจีน
อืมอืมอืม
หมักพริกมียี่ห้อหยัง
เผ็ดบอก
คือผักแท้
อืม
โดดลูกโดด
ค่อยเข้าสวนเมื่อวานค่อยไปเบิ่งพริก
หมดแล้วแบบ
ไปใส่อะพริกใส่ใส่
ไปดูในคลิปเดี๋ยวใครดู
ไม่ได้ดูคลิป
ไม่ได้ล่าง
ถามว่าจะไปต้มเห็ด ทำอยู่ผู้เดียว
อ๋อไม่ได้มันจะปาดปาก
เก่งเนาะปลูกเฮ็ดฟางก็เป็นเนาะ
อืมอืมอืม
บ่ธรรมดา
โอ้ยแอนดูดิแม่ดาลาลาลาบอกว่า
อืม
อยู่นี่หัน
อืม
ฮอดแต่ว่าได้ฝึกอาชีพผู้ใด
อืม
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 อุ้ย
ศูนย์เรียนรู้
ของคอยออกหักเลยเลย
ว่า
ศูนย์เรียนรู้เลยนี่
โอ้โหออกเต็มเลยอ่ะ แบบโอ้โหแบบอันใหม่เลยแหละ
ของแอนน่ะเยอะของ
อืม
เต็มเลยอ่ะ
แอนน่ะนะ
เอาเก็บได้ยัง
อืม ยัง
พรุ่งนี้
ยังมันเพิ่งนี่น้อยๆนี่มันขึ้นรานี่
มันโตไวนะ
นี่ อืม อืม อยากกินขนมจีนก็รอเห็ดให้มันเยอะ
ทำน้ำยาขนมจีนเห็ดบอก
ๆ เออ เห็ดฟางอร่อยแซ่บอืม
อืมกงยางเขาเฮ็ดเป็นเท่าไหร่
เป็นง่ายกันง่ายแล้ว
ฮะ ยัง
ต้นยางนะ
ปีหน้าก็ได้เก็บเห็ดละโงกแล้ว
ต้นยาง
มันใส่อันเฮ็ดละโงกแล้วบ่
เออ ใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
โอ
แล้วก็ซื้อมา
้
อืม
ซื้อไอ้นั้นเห็ดนั้นมาใส่อีก
ปลากระป๋องอะกัดเข้าไปพัก
ซื้อเชื้อมันมาใส่อีก
อืม
ข้างล่างเออ แล้วก็มีเห็ดปลวกซื้อมาอีก เป็นแคปซูลโรยเลย
ไปแอน แอน
อีก เพราะมันมีจอมปลวกไง
อืม
ก็เลยใส่เห็ดปลวกไปตรงนั้นอีก
ไปแอน
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพอมันขึ้นหญ้าปุ๊บ
ไปแอนลองลองลองเอาเห็ดเข็มทอง
เข็มทองไม่เคยปลูก
ไม่ใช่ ซื้ออะมันถูกไงลองมาทำน้ำยาจริง
เอ้า
ไม่ไม่บ่ไม่
มัน
ๆลองกินหรือยังไม่มักอะ
ไม่อะเห็ดเข็มทองชอบทอดกับชอบใส่สุกี้
ไม่เป็นอะไรไปมาเฮ็ดนั่นแหละ
ความชอบมันไม่เหมือนกันเด้
มันเล็กอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ก็เห็ดเข็ม
นั่งฉีก
เอ้า
มันไง
มัน
นั่งฉีกมันเนื้อไก่อะ
มันเป็นแคปซูลบ่
เข็มมันเป็น
ฉีกฉีกฉีกแล้วก็ต้มใส่น้ำยา
เห็ดปลวกเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นน้ำเป็นผงเป็นแคปซูลได้หมด
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนอ่า
โอ
เขาสกัดเป็นนี้เลย
เหมือ้นเรานั่งฉีกไก่น้ำยาไก่อะเหมือนกันเลย
อืมมันละลายเลยนะลุงพันธุ์
เห็ดปวกนะ
ใช่คอยสั่งเป็นแคปซูลมาโรยเลย
ค่อย
อืม
ทุกวันนี้ก็ทำได้
อ่าคันซั้นเอาเห็ดปวกมาโห้ยใส่แจ่วจ้ำเลยเนี่ย
ไม่ไอ้ น้ำยาเห็ดไง
มาเป็นผงเป็นแคปซูล
ค่อยเคยทำแล้วค่อยไม่เคยทำ
โอ้ยมื้อนั้นนะ
มันก็จะคือป่นปลาเนี่ย
คอยได้เฮ็ดปวกหลายคอยลวกทุกแล้วเนาะคอยก็เอาไปทอดใส่ไข่อุ้ยแซ่บบ่มีไผกินน้ำ
อืม
อืม
ข่อย
อืม
เขาบ่กล้ากิน
อืม นี่
บ่
ต้นมะม่วงตรงที่ดินใหม่นี่ ก็ใส่เชื้อเห็ดลงไปนะ อันนั้นพันกว่าบาทนั่นนะ
บ่
ทดสอบ เขาบอกว่าใส่ใต้ต้นมะม่วงได้ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นยางนาต้นอะไรเงี้ยใส่ได้หมดถ้ามีเชื้อเขาว่า
อืม
ก็เลยเป็นต้นที่ทดสอบเชื้อ
รอดู
อืมเราดู
เราดู
เห็ดระโงกสองปีแล้วก็เห็ดปลวกอีก
ถ้าออก
เห็ดผึ้งเห็ดไอ้ยังอีกตับตรงตับเต้าอีกนะ
โอ
ถ้าออกก็จะ
้
เออ
ตาโตขนาดไหนบ้างไง
มัน
เออก็ลองดู
ค่อยเราเอานะแต่ถ้าดินแดงๆโล่งๆแบบเนี้ยค่อยมันไม่ค่อยขึ้นหรอกแต่มันต้องมีใบ
อืม
มันต้องมีเชื้อเนาะ
หญ้า
มันพิสูจน์
มีอะไรคลุมๆด้วย
ฮะ
งั้นก็จะเรียกว่าพิสูจน์บอก
บ่
เออ
มันมันต้องมีเชื้อแม่นบ่
เออ ก็ใส่เชื้อลงไปแล้ว อืม
อืม
ทำอะไรก็ต้องมีเชื้อ
สองรอบแล้วตอนนี้น่ะต้นมะม่วง
เดี๋ยว ไปเดี๋ยว เตรียมนมก่อนนะ
ลงลงทุนกับอีกอยู่หมด แล้วจะเสียหกพันหมดเลย
ค่อยก็มีเชื้ออยู่แล้วเอาไหมนี่
เชื้ออะไร
เชื้ออะไรเชื้อรา
เชื้อโรค เชื้อโรค
เชื้อซับจาง
เชื้อเชื้อสับจาง FC ไม่เอาไม่เอา
เพราะปกติก็จามอยู่แล้ว
อ่าหยอกกันเล่นนะคะ FC หยอกกันเล่น
คนยังไม่ทันว่าอย่างเลยสุมเจ้าบ่เอาแล้ว
ไม่ต้องรีบดักก่อนนะพูดเนาะเรารู้ทางเรารู้ทางลงไป
แน่นั่งนี้เจ้าอ่ะ เจ้านั่งนั่งคู่กับลุงเขา
อืม
กำลังสิฮอดจุดไคลแม็กซ์ผมก็บ่เอาแล้ว
เป็นมุมนะ
อืม อืม
ถึงจะเปลี่ยนเธอแต่ก็ไม่เปลี่ยนใจนะ
จ้า
FC บอกว่าให้ข่อยสั่งเห็ดนางฟ้ามาปลูกอีกข่อยบอกว่าเอาเห็ดฟางให้รอดก่อน
ไม่เอามีดมาซอยจำแจวนี่
ฮะ
อืม
ขนาดนั้นเลยบอก
โอ้ย
มันเป็นอะไรไหมถ้ากินดิบๆมัน
อย่านะอย่านะมันสิ
เอา
เป็นอะไรไหม
ว่าเมื่อหอดเฮือนใด
อืม
บ่
เออ มันสิรับอยู่แถวเลาะทางอะนะ
ฮะลุงพันธุ์ มันจะเป็นอะไรไหมกินดิบๆอ่ะ
ผมไม่เป็นไร
ไม่เมาเหรอ
เหรอ
โอ้ยมันจะไปเมาไม่เมาได้ยังไง
ฮะ
อืม
เอามีดมา
เหรอ
เอ้ยอย่าอย่าหา
เออ
อ๋
เรื่อง
ซอยซอยจ้ำแจวเลย
อ
อืมเอานี่
เนื้อเขายังกินก้อยเลย
ไม่
อืมตาเฮ็ดบดใครกล้ากิน
อ๋อ เหรอ
อ่า
อืม
ต้องล้างให้สะอาดก่อนไหม
ไม่ถ้าเห็ดบดนะค่อยกล้ากิน แต่ถ้าเห็ดฟางอะค่อยไม่กล้ากิน
อืม
ก็เห็ดที่มันอะไรขอนอ่ะนะ
อ๋อก็เห็ดโคนไม่ได้เห็ดบดเห็ดบดไม่รู้จัก
อ๋อก็เห็ดบดที่มันมีเห็ดบดแล้วก็เห็ดขอนขาว
อืม
แต่เห็ดขอนขาวไม่เคยกิน แต่เห็ดบดนะเคยกิน
บ่
เห็ดกระด้างนะเอามาบีบจ้ำแจ่วเลย
อืม
ลุงพันธุ์
นะ
คอยน่ะ ต้องเอาไปลวกใส่เกลือก่อนนะ ถึงจะเอาไปทำกับข้าวคอยไม่ได้ปาดใส่สดๆเลยนะ
อืม
ค่อยล้างแล้วแกง
คือ
แสดงว่าเจะไม่เคยกินสุกๆดิบ
เลย
ไม่เคยใส่แบบผัดลงไปแบบนี้เลย้ค่ะต้อง
ๆโอ บัดมะม่วงเหิมคือกินเอากินเอามะม่วง
ต้องไปลวกก่อน ต้องไปลวกก่อน
บ่
มันเป็นอย่างก็บ่ฮู้เลยเออ
บ่ ค่อยก็ไม่รู้คือกันอะ
จริงนะจ่าเอ็มพี่น่ะ
สูตรใครสูตรมัน
เออ พี่ต้องไปลวกแล้วก็ไปต้มยำถ้าจะต้มยำ
มักลำไยกินกับข้าวนี่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ลวก น้ำร้อนอ่ะนะน้ำหนึ่ง
ปลาเนาะ
ไม่ถ้าเป็นเห็ด
ใส่เกลือ
ข้าวกินกับข้าว
เออ มันมัน
ถ้าเป็นเห็ดที่เรา
มันเหมือนถ้าว่าถ้า
อันนี้เจ้ากินกับข้าวนี่
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ถ้าถ้าไม่ได้ลวก มันรู้สึกว่าจะกินเพราะเป็นอ่ะ
ให้มั่นใจ
ไอ้ผู้ไม่ต้องกินเด้อนี่เด้อเจ้ายังไม่แก่
เอออย่างนี้แหละ จริง
อืมหอมดี
บัวปากบัวติงมันนั่นน่ะ มัดนักเลยนะ
อืม
ฟังผู้ใหญ่
เอาบาทเดียวนี่โอ้ย
ฟังผู้ใหญ่เพิ่นโซเลกันเนาะจ้ะ
ปิ้นสิว่าผู้เฒ่าก็เว้าโลดว่าคนแก่ก็เว้าโลด
ผู้ใหญ่เลยสิว่าผู้เฒ่า
อืม
เขาว่าหรือว่า
ผู้เฒ่าเขาโซเลกัน
โอ้ยเจ้าซื้อมาลงเท่าไหร่
เขาว่าหรือว่า
อ่า ตบท้ายด้วยลำไยหวานหวาน
ถุงละหกสิบบาท ถ้าเจอเพื่อนเขากันเห็นเป็นถุง
ผู้ได้เอามานี่
แปะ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 
เพิ่นไปกกอกเมื่อวาน
โอ้
จ้ะอย่าลืมไปดูคลิปเพิ่นเด้อ
ครับ
จ้ะโอ้โหนั่งอะไรนะรถลุงขับเองเลย
รถไทย
นั่งรถไถป้าแตนก็นั่งข้างหลัง โอ้ไอ้ด้วยนะอ้า
กินกินไม่ต้องเกรงใจเด้อนี่
เสือก็ล้มทับใส่ป้าแตนป้าแตนก็ไว้ไว้ไว้ใจเสือไม่ได้แล้วตอนนี้เอ่อ
เอาสองอ่ะ
โอ้ย
ปุ๊ก็อยู่เลยอ่ะปุ๊ก็นั่งไปเสือก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออป้าในบ้านก็ทองอยู่ข้างหน้าเลย
ยันตกเลย
อืมแล้วเข้าไป
อืมปามก็อยู่ใกล้ๆโอ้ดูหมดทุกช็อต
ขับรถไถไปบ่
เอาพาไป
ก็เห็นแต่ฉากวานแววอุ้มว่าน
อืม
เอาตัวเอาปาก
บ่
รับหมังลำไยนะได้การอยู่
ไปดูช่องใคร
อ่ะ
ของป้าไง
โอ้ยเห็นเมื่อวานนี้ไหนอย่าฟ้าไปนี่ก็ได้
อะ อ๋ออย่าฟ้าไปบอกว่า
โอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้เลี้ยวก็เลี้ยวกว่าหมูนะนี่น่ะ
หาหมูแน่บ่
อืม
หมูกินข้าวบ่ทันได้อิ่มบ่
เอาเอาเอามีหยังอ่ะเรามา
อืม
ไปดูฉาก
หมู่กำลังจะกินข้าว
เออ
กำลังจะจำเจ้าความมาคลิปที่สามเนี่ยจ้าพี่น้องเอฟซีโอ้ค่อยละอุ๊บรู้อันนี้
ตามไม่ทันบ่
หืม
ตามไม่ทัน
ไม่ได้ ไม่ได้เอา
เนาะ
มันปอกผักบุ้งงามนี่ นี่ ยอดงามๆนี่ เอาอืมอ่าเป็นจังไดหวานแหววฉากหวานแหวว
โยป่าเนี่ย มันหมดตัวนี้บ่เฮ้ย
อืม
นั่งไหน
บ่
อืมยังอยู่ห้องยังหลายอยู่เลย
อือหือ
เจ้าฮู้บอกว่าซุมื้อนี่เขาอยู่กันเป็นคู่เป็นคู่แล้ว
หืม
ทุกวันนี้ก็อยู่กันเป็นคู่
บ่
เจ้ารู้ว่าคู่ใคร
เจ้าให้ข้อยเจ้า
อ่า เจ้ารู้ว่าคู่ใคร
เจ้าได้ติดตามหมู่ข่อยบ่เจ้าฮู้บ่ว่าไผคู่ไผแน่
เออ เออ ถ้าเจ้าติดตามพวกคอยเอาดาดาคุยกับคู่กับใคร
ตายละบาดนี้
FC
ซอยหนักขนาดเลย
เอาแล้ว
อยากสิฮู้ว่าเจ้าได้เป็น FC หรือหมู่ข่อยหรือเปล่า
ป้าดาคู่กับใคร ไอไอ
ซอง
ไอปุ๊คู่กับใคร
อืม
แล้วก็เนี่ย ป้าที่บ้านคู่กับใคร
คิดเอา ถ้าเจ้า
มีสามคู่นะ
เจ้าอาจสิบ่ได้ติดตามเจ้าอาจลองทายเบิ่งดูหา
เออ ลองทายเบิ้งนะ
ยายอ้วนพร้อมนี่สองคนมันไปใส่น้ำกันบ่ได้ดอกแต่มันเป็นคู่กัน
ลอง
อืม
อืมเงินติดกัน
คือเดาถูก
ตื่นมาก็เบิ่งเฮ็ดนำกันไปเปิดยังไม่เห็นเฮ็ดจักดอกว้าว
ตาสวดออกว่ะ
โอ้ยสองคนเนี่ย
ถ้านอนอยู่ในที่นอนต้องสะดุ้งอ่ะ
อันนั้นก็เนาะว่า อัน
อย่าว่าเลยว่ะเออ
อันอาจารย์ยังก็
เออ
เสด็จพี่เหรอ
อืมอาจารย์เสือ
เสด็จพี่เสด็จน้อง
เป็นมาเลยจัง
เออเออ
อันนี้ก็เนาะง่ายสิเนาะ
เออ
ประมาณนะ
อืม
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
แสดงว่า FC แฟนพันธุ์แท้
FC ตัวยง
โอ้ยค่อยยกเลิกติดตามหมดแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย เราก็ไปยกเลิกแล้ว
อ่ะ
ยกเลิก
FC
ค่อยว่าได้
ติดตามน้องพันธุ์
ทุกคน
ยกเลิกค่อยบล็อกเจ้าแล้วค่อยบล็อกเจ้า
บอก
FC พวกเรายกเลิกติดตามเลย
แล้ว
ถ้าก็บอกว่าก็อันนี้พูดเล่นกัน FC พูดเล่น
พูดเล่นหยอกหยอก
อืมหยอกหยอก
เอาเพื่อนเราเป็นยังไง อธิบายหนู
หืม
ขึ้นหน้า
อ้าวไม่มีน้ำ
อาการยาชิ
คลิปหน้าก็นั่งไม่ได้ นั่งก็
อาการยาชินั่งไม่ได้
สาเหตุเป็น
นั่งนั่งเฉยๆไม่ได้ ต้องนั่งตะแคง
อ๋อ ต้องนั่งตะแคงนี้เพราะว่ามันเจ็บ
นั่งกงอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ต้องต้องนั่งอย่างนี้เนาะ
อืม
หรือก็นั่งนั่งอย่างนี้
นั่งเบาะนั่งเบาะ
โอ
น้องบอก
้
ไม่
โอ้ FC
เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนนี่คิดถึงนี่นี่
อยากเขาฝากกำลังใจถึงยาชีนะ
เราไปหาเพื่อนได้ไหมนี่
ให้หายไวๆด้วยค่ะ
ได้
อืม
มึงอย่าพาไปอยู่น้ำกันไอ้ก้อน
แล้วนอนเขาก็ไม่ให้
แล้วจะลงขึ้นมา
นอนเขาก็
จะพาลงไหน
ไปใส่
ไม่ให้นอนหงายบ่
อ่ะ
ไปใส่
บ่
บ้านให้พ้อง
สำหรับพี่นี้สวัสดีค่ะ
เอาของไปเฮ็ดเวียกเหรอ
นอนเขาก็ให้นอนตะแคงบ่
ลุงโทรมาว่าให้ไป
นอนคว่ำบ่ไม่ให้นอนหงายบ่
ลุงโทรมาให้ไป
งาน
ให้มืดไปเฮ็ดเวียก
ฮะเรียกคืออะไร
เอาขาเป่าผมไปใส่ปะ
กินข้าวกับลำไยเด้อฮะกินให้อืมกินให้มันเบิดได้คอยสิเสียใจได้จะมากินอ่ะ
ว่า กินตั้งแต่หึงบ่อิ่มจังเทื่อบ่เดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คือกินหลายแฮะ เอ้า
ลุงบ้านโทรศัพท์จะไปฮอกโกอีด้วยเลย
กินนี่
ว่า
เออลงลง
เขาคงอีโดยจะบ่เอาไปก็ไปแล้วสั่ง
จะเอามาแน่
มีป้าข่อยบ่ละ
ยังยัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กินเลี้ยงส่งท้ายลุงพันธุ์นะคะ